One, two, three, come on!
Come on, come on.
สบายดีท่านข้าพเจ้าต้องใส่ปีศาจเพชรเมืองลาวแล้วมื้อนี้ข้าพเจ้ากำลังเดินทาง ไป ช่วยทีมงาน ลงพื้นที่เนาะเพราะว่าไปมอบโอกาสทางอาชีพ ให้กับ ประชาชนก็ว่าแม่นเนาะก็คือเฮามีแบบตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ บีโฟเม่ นี่แต่ละเมืองแต่ละแขวงไปไปที่เฮ็ดพอยแล้วสินะ เพราะว่าเฮาเริ่มต้นทมิตรเฮาเริ่มต้นขยายผลิตภัณฑ์ บีโฟเม่ นี่เฮา เขาใส่ดีเขาบอกต่อใส่ดีบอกต่อเขาขายได้กำไรกันช่วงโควิดนี่ก็มากมายเลยทีเดียวแต่ว่าพอหลังโควิดนี่แล้วเนาะ เฮาเริ่มขับเคลื่อน แผนธุรกิจของ BP-ASEAN 5STARS คือ มีงานมีเงินมีเที่ยวมีรางวัลพิเศษสรุปจบครบในระบบเดียว ที่จะไปส่งให้เขาได้อาชีพ เนาะเพราะว่าหลังจากที่เขาเริ่มขายแล้วสินะเขาก็เริ่มอยาก อยากขยายองค์กรสินะอยากขยายลูกค้าอยากขยายตัวแทนแต่เขาบ่ฮู้ว่าสิขยายจังไดสิเฮ็ดจังไดเขาเว้าบ่เป็นแต่เขาขายเป็น เวลาเขาสิไปชวนหมู่มาเป็นเครือข่ายมาเป็นสมาชิกขายต่างๆนี่ เขาเกิดความบ่เชื่อมั่นกันเกินว่าพอเกิดความบ่เชื่อมั่นกันแล้วเขาก็เลยบ่ตัดสินใจฉะนั้นระบบของบริษัทของเรานี้ จึงใส่วิธีให้เฮาเฮ็ดงานแบบง่ายๆบ่ให้ยุ่งยากจากประสบการณ์ข้าพเจ้านี่สิบสามปีอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายที่ข้าพเจ้าเอาชีวิตตัวเองนี่ทุ่มมาเนาะตั้งแต่บ่มีหยังพุ่น ตั้งแต่บ่มีอิหยังเนาะสร้างตัวเองมาตลอดในระบบธุรกิจเครือข่ายจนมาฮอดมื้อนี้นี่ ก็เลยว่า เฮาได้ระบบการตลาดที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยที่จะไปซอยทีมงานขยายเนาะระบบบริษัทลงซอยเองทุกๆด่านเลยเฮ็ดกับบริษัทเองบริษัทพาเคลื่อนเองบริษัทพาลุยเองทุกๆอย่างท่านมีแต่เรียนรู้แผนธุรกิจให้เข้าใจแล้วก็ชี้เป้ากับบริษัทบริษัทลุยเองถือสินค้าไปเองท่านบ่ต้องลงทุนในการสต็อกสินค้าเนาะบริษัทจะเป็นคนลงทุนสต็อกเองและเป็นแห้งในการขับเคลื่อนฉะนั้นงานงานทุกงานนะเข้าใจว่า เฮาสิมีรายได้ต่อเมื่อว่าเฮามียอดขายอันนี้เฮาเข้าใจเนาะเพราะว่าทุกธุรกิจคือการขายแต่ว่าการมันแตกต่างเพียงแต่ว่าวิธีการขายแตกต่างกันเนาะเฮาอาจสิเห็นการขายในออนไลน์การขายใน Facebook หรือว่าการเดินขายของอิหยังก็แล้วแต่ว่าเนาะเขาอาจจะมีวิธีขายแตกต่างกัน อาจจะใส่ตัวท่านเองขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จังซี่นะ ลงลงทุนเองแลนเองทุกๆด้านเอง สร้างความเชื่อมั่นเองต่างๆเนาะ แล้วแต่วิธีแต่ว่าระบบของบริษัทนี้เฮาใส่วิธีในการขายเหมือนกัน แต่ว่าเฮาใส่ระบบขับเคลื่อนในการขายเฮาขายโดยระบบเฮามีระบบออฟไลน์มีระบบออนไลน์มีระบบการช่วยเหลือ ผู้ขายช่วยเหลือ นักขยายช่วยเหลือทุกๆด้าน เนาะโดยที่ท่านใส่ระบบขับเคลื่อนให้ระบบมันขายของมันเองแต่ท่านก็ได้รับผลประโยชน์เต็มๆจากระบบทั้งหมดเลยอันนี้คือเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดที่ BP-ASEAN 5STARS นี่จัดสรรมาเนาะซึ่งเฮาเฮ็ดผ่านผ่านมานี่ให้ผลประโยชน์กับคนมากมายเนาะเฮาจ่ายเงินให้สมาชิกเนี่ยทุกๆวัน เพราะว่าระบบเฮาเนาะตัวอย่างเฮาลงพื้นที่ซอยซอยทีมงานเนี่ยซอยตัวแทนเนี่ยเฮาลงพื้นที่เนาะปั๊บมียอดสมัครมียอดซื้อมียอดเข้าสู่ระบบบริษัทบริษัทก็ เขียนบิลเบิกจ่ายในมื้อนั้นเลยเนาะจ่ายมื้อต่อมื้อมื้อต่อมื้อเฮ็ดให้คนที่มาเฮ็ดเวียกนำกันนี่เคิ้นว่าบ่ต้องกังวลเรื่องว่าสิได้เงินหรือบ่ได้เงินอันนี้คือสิ่งที่สุดยอดเนาะโอเคแล้วให้ทุกท่านเบิ่งต่อๆไปครับจะให้ทุกท่านเบิ่งบรรยากาศในการขับเคลื่อนธุรกิจต่อโอเคเนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปเลยครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.